ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีลายเกดิตทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง โอเค ก็ ว่างเนาะ ป่วยอยู่โรงพยาบาลเพิ่งออก <laughs> ก็จะเอา แดเนียลไปเดี่ยวสี่แล้วกัน ผมไม่มีแฟนเงี้ย แย่เลย เบส
สวัสดีค่ะ เริ่มเกม
โกโก้
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง
แรกเลยนะ สามอังไหม
ตาฉันแล้ว Double 10ใช้การป้องกันนะ ยึดพื้นที่ ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค Double 12ตาฉันแล้ว 10สร้างแลนด์มาร์ค
โหจนเลย <laughs> นายอำเภอหมดเลย นี่เน็ตเขาไม่ดีหรือเน็ตผมไม่ดีเนี่ย
Double
โดนไปแล้วหนึ่ง
เจ๋งอะ
โอ้โหการ์ดดำ มีความการ์ดดำ
Double 12เย้
เอ้า แหกคุกเนาะโอเค10อีกไหมคะแนน10อีกไหม
เจ๋งอะ
4หรือเปล่า
Double 4
โอ้
9
แค่นั้นมีความเล่นเกาะครับ
5
แต่ผมอยากดึงมากเลยเนี่ยผมไม่อยากเดา
ตาฉันแล้ว
ดึงก่อนได้ไหม
Double 10
อะไรอ่ะ
ตาฉันแล้ว
12มา
Double 12
โหดร้าย
ยอดตาฉันแล้ว
โอเค ใครอีก8ก่อนแล้ว โอ้ยออก6ไม่เป็นไร
6 เลือกคาถาที่จะใช้เลือกเป้าหมาย
ใคร 12ไหม10กรัม เกือบตายแล้วเกือบตายแล้ว พานครับเราไม่มีพวก <laughs> เราเล่นหมดทุกคนไม่ต้องห่วง
Double 10
โอ้ยเขาไม่มีตังกันต่อให้เราเนาะ ก้าวไปหนู
Double
ว้าว
10
กำ แคนแนนเอายังไงแคนแนน
Double 8
ดับเบิล 8ไม่มีตัง
11
แน่ว้าวว้าว
เสี่ยงดวง
เบิ้ล2เบิ้ล12ไหมโอ้พูดเหมือนง่ายเนาะลองต้องลอง
ตาฉันแล้ว
โอ้ยมาแล้วมา
2ตาฉันแล้ว
เบิ้ล12นะครับ มา
Double 12
น่าจะล้ม ลาก่อย
ยอด
ลาก่อย
แล้ว
โอ้ยกระตุก โอ้ได้อยู่ได้อยู่
11 7
เก็บเมือง เบิ้ลสองไหมเดี๋ยวผมลองเบิ้ลสอง
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
โอเคเบิ้ลสองออก 12
double 12 ตาฉันแล้ว
เบิ้ลสอง
double 2ตาฉันแล้ว
8โอเคครับ
มาเลยมาเลย